อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าดอนเมืองนะครับ นี้เราซูมไปที่สะพานลอยนะครับเห็นแล้วครับอันนี้
วันที่เท่าไหร่
ป้ายสีแดงนะครับเนี่ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบสาม
วันนี้สิบสามนะครับสิบสามมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ วันนี้เป็นวันที่เสื้อแดงเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพนะครับเนี่ย ตอนนี้หน้าดอนเมืองก็ เป็นเช่นนี้ครับรถติดครับ
มันเป็นมหาการเลยทีเดียว
รถติด ต้องบอกว่าติดมากๆครับเพราะวันก่อนผมมานี่ โล่งนะครับ นี่ครับเสื้อแดง มีตำรวจยืนอยู่หนึ่งนะครับเนี่ย
จะเข้าเลนไหน อะไรกันนะ
นี่ครับแดงเต็มไปหมดเลยครับ
เปิดนะฮะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ คึกคืนมากนะวันนี้ นี่คือกลุ่มเสื้อแดงที่อยู่ตรงดอนเมืองนะครับ ให้เห็นบรรยากาศกัน
สูงที่จะพันลอย ดีจุด ไม่ต้องไม่ต้องยกมือให้เขาหรอก ถ่ายไปเลย
อันนี้ก็มีอีกนะครับ เป็นระยะระยะเลยครับเสื้อแดงตอนนี้
ผ่านไว้หน้าก็มี
ดูสะพานลอยเสาไฟก็มีนะครับ ยืนกันเต็มเลยครับเนี่ย
ไม่มี